สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยวันนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตยืดไมค์ขึ้นนิดนึง โอเค ครับก็วันนี้ <laughs> มันไม่มีบอลเตะ มันไม่มี ก่อนเกมหลังเกมให้เพื่อนๆนะครับแต่ก็ อยากมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับฟอร์มนักเตะในทีมชาติของเราณตอนนี้ครับคือมันแบบ อะไรกันครับเนี่ยคือแบบ ฟอร์มในทีมชาติอะเพื่อนๆคือแบบมันมันดีมากเลยอะแต่ละตัว อ่าเซิร์กซียิงได้นะครับผมมีอะไรบ้างอีกอะ บูโน่เฟร์นันเดส assist ได้นู่นนี่นั่น ไปดู ไปดูในทีมชาติอะนักเตะ ของแมนยูแต่ละคนแม่งโคตรดีเลยนะครับแต่ว่าพอกลับมาเล่นให้กับสโมสรแล้วทำไมมันเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหม ว่า มันอาจจะเป็นเพราะอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในทีมนะตอนนี้แล้วมันทำให้ทีมแม่ง ไปต่อข้างหน้าไม่ได้ เออตอนนี้คือหลังบ้านของเราเปลี่ยนเยอะมากเลยนะบอร์ดเปลี่ยน อ่า ซี อี โอ เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมด แต่นักเตะของเราครับยังยังไม่มีคนไหนที่จะมีแววกลับคืนมาได้เลยสักคนในนามสโมสรนะแต่ถ้าเกิดในนามทีมชาติตอนนี้คือยอมรับเลยคือว่าเล่นดีกันทุกตำแหน่งจริงๆไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์กองกลางอูกาเต้อย่างเงี้ยครับผมไปเล่นกับอู อุรุกวัยณตอนนี้คือเล่นแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้อีริคเทนฮากก็ยังไม่ให้โอกาสไม่ใช่ไม่ให้โอกาสดีนัดที่ผ่านมาคือยังไม่ให้โอกาสแต่ก็ไม่แน่ครับหลังจากเบรกทีมชาตินี้อุอุอูกาเต้เองอาจจะเป็นตัวหลักแมนยูเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาพร้อมแล้วเต็มที่แล้ว ฟิตพอที่จะเล่นแล้วในเกมใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในนามสโมสรหรือทีมชาติเองก็ช่าง คือ จะพูดอะไรต่อดีวะเออนั่นแหละก็คือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอะเกี่ยวกับฟอร์มในทีมชาติของนักเตะแมนยูแล้วหวนกลับมาดูในสโมสรครับคือมันไม่ได้เรื่องสักตัวเลยเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรครับเราเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ ซี อี โอ เปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมากอะหลังบ้านแมนยูแต่ มันมีสิ่งไหนที่เรายังไม่เปลี่ยนบ้างอะในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมันทำให้ทีมมันดีขึ้น มันอาจจะ โทษไปที่โค้ชไหม หรือว่าอาจจะเป็นที่นักเตะบางคนนะครับผมที่ ยังอยู่กับทีมแล้วมันทำให้ทีมมันแย่ลง หรือเปล่า ต้องคิดแบบไหนต้องทำแบบไหนทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดีขึ้นกว่านี้ ยังไม่รู้เลยสำหรับตัวผมเองคือยังไม่รู้จริงๆแต่ก็มันเป็น topic ที่น่าคิดนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยน โค้ชนะตอนเนี้ยนะครับผมคือเมื่อวานผมเห็นหลายเพจลงเยอะมากนะครับผมเกี่ยวกับโค้ชหนึ่งคนนะครับที่เขาเรียกว่าไงนะมันไม่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูหรอกแต่ว่า มันอาจจะเป็นแฟนบอลที่มโนไปเองนะครับว่าเขาอยากจะย้ายเออไม่ใช่เขาอยากย้ายเขาอยากจะ เขาอยากจะมาทำงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับ คือซีดีดินซีดาน ก็แน่นอนครับ ถ้าเราได้มาจริงๆมันก็ดีแหละซีดานนะครับ ก็คือโค้ชที่สร้างทริปเปิลแชมป์ไม่ใช่สร้างทริปเปิลแชมป์ สร้างแชมป์ ยู ซี แอล สามสมัยติดให้กับเรอัลมาดริดมาแล้ว คุมสตาร์กี่คนอ่ะ คุมเบนเซม่า ตอนนั้นมีเบนเซม่า มีโรนัลโด มีกาเรตเบล มีรามอส มีคาบาคาว มี มี มีทุกคนที่เป็นสตาร์ของมาดริดตอนนั้นอ่ะ ที่ซีดานคุมแล้วได้แชมป์ยุโรปสามสมัยติด ถ้าเราได้ซีดานมาจริงๆแม่งโคตรดีเลยนะสำหรับผมแต่ถ้ามองแนวโน้มที่จะได้เขาอ่ะผมมองว่ามันยากครับ สำหรับตัวผมเองคือซีดานมันยากจริงๆนะครับผม ถ้าเป็นโค้ชอย่างซีดานที่มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ คือหนึ่งเลย เขาไม่มีเขาเรียกว่าไงนะ อะไรเลยกับสโมสรแมนยูอ่ะ มันไม่เหมือนเป้าหมายของเขาอ่ะ อย่างโอเคครับ เขาไปคุมมาดริด คือเขาเป็นตำนานมาดริดอยู่แล้ว เขาไปคุมมาดริด เขาเป็นตำนานมาดริดอยู่แล้ว เขาก็ไปอยาก เขา เขาก็อยากไปคุมมาดริด อ่า ผมว่าเป้าหมายต่อไปของซีดานอ่ะ มันไม่ใช่อังกฤษเว้ย มันไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือมันไม่ใช่ทีมใดก็ช่างในอังกฤษนะตอนเนี้ย มัน มันคือทีมชาติครับ สำหรับผมเนี่ย สำหรับตัวผมเองนะ คือผมไม่เคยออกมาคุยเรื่องของซีดานเลย วันนี้แหละนะครับผม คือผมคิดว่าซีดานอ่ะ อยากไปคุมทีมชาติเว้ย ไม่อยากคุมสโมสรครับ ตอนนี้คือรออย่างเดียวคือรอเดชองโดนปลด <laughs> รอเดชองโดนปลดครับ แล้วก็เขาจะไปคุมทีมชาติฝรั่งเศส ไปคุมบ้านเกิดเขา อันนี้คือความคิดของผมเองนะ สำหรับซีเนดินซีดาน ผมเลยไม่มโนครับ ไม่มโนว่าซีดานแม่งจะมาแมนยู เหมือนกับหลายๆเพจแล้วกัน เหมือนกับหลายๆเพจ เหมือนกับหลายๆเพจที่เขาลงว่าเฮ้ยตัดต่อรูปซีดานชูเสื้อแมนยู นู่นนี่นั่น เพียงแค่เขาบอกว่าเขาอยาก เขาอาจจะนะ เขาอาจจะมากลับมาคุมทีมก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย คำพูดมันกำกวม แต่ว่าแฟนบอลแมนยูครับ แม่งมโนชิบหายเลย ในเพจต่างๆ ที่ผมดูตอนเนี้ย แต่สำหรับผมเอง คือตัวผมนะ ผมยอมรับความจริงได้ว่าทีมแม่งไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับซีดาน ผมก็เลยไม่อยากจะ อืม เล่นข่าวซีดานเยอะ แต่ก็ออกมาคุยกับเพื่อนๆตรงนี้ครับ ว่าผมไม่มาหรอก <laughs> ไม่มาหรอกซีดานนะครับ แต่ก็ผมว่าณตอนนี้เราจะเปลี่ยนอะไรกันดีเกี่ยวกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ที่ทำให้ทีมแม่งดีขึ้น เราเปลี่ยนเยอะมากแล้วนะ เกี่ยวกับหลังบ้าน จะต้องรออีกต่อไหม เกี่ยวกับหลังบ้าน ผมว่าหลังบ้านเราไม่ต้องรอแล้วเว้ย คือมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็จากการทำงานตลาดที่ผ่านมา มันดีแล้วนะครับ มันดีมากๆแล้วสำหรับผมนะ ตลาดที่ผ่านมา อ่ามันเหลือแค่วิธีการวิธีการที่ทำให้ทีมแม่งเล่นดีกว่านี้ มันต้องทำยังไง ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นไหมเอริกเทนฮาก ปรับเปลี่ยนวิธีคิดไหมนักเตะของเรา นั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญสำหรับผมเองนะ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับช่วงนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มีข่าวหลายๆข่าวอาจจะดราม่าบ้างอาจจะมีข่าวเปลี่ยนแปลง ผู้จัดการทีมบ้างตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งนะเอริกเทนฮากอย่าลืมนะ <laughs> อย่าเผลอนะ กลุ่มทุนอีดีออสพร้อมปลดนะถ้าเกิดว่าคุณยังทำทีมฟอร์มแบบเนี้ยนะ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันก่อนเกมถ้ามันมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดคลิปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบสวัสดีครับ